วัสดีค่ะ สวนสุพรรณหรรษานะคะ วันนี้มาสวนตอนเย็นนะคะ เพราะเนื่องจากตอนกลางวัน ฝนทำท่าจะตกอะค่ะ ครึ้มๆมา แต่ตอนนี้ก็ดูแล้วไม่ตกก็เลยมาประมาณบ่ายสามอะค่ะ แล้วปรากฏว่ามาเดินดูว่า อ้าว ต้นนี้ต้นอะไรเนี่ย ทำไมมีลูกเล็ก ได้มาจากหลวงตาที่วัดพยัคฆรามอะค่ะ ให้มาเมื่อประมาณ น่าจะเป็นปีที่แล้วอะค่ะ ทำไมตอนที่ได้มาต้นเล็กมาก ต้นแค่ประมาณฟุตหนึ่งอะค่ะ โตเร็วอะค่ะ แล้วมีลูกตั้งแต่ต้นปีเดียวก็มีลูกแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ เล็กมากเลยค่ะ แล้วก็พอดีว่าไปแต่งหน่อกล้วยที่แทงขึ้นมาใหม่นะคะ โดยการตัดให้ตอมันแค่ประมาณศอกเดียวเพื่อจะให้มันแตกยอดใหม่ เพื่อให้ตอมันมีกอ ปรากฏว่าเดินเดินแล้วไปเจอ อ้าว เม็ดมะม่วงหิมพานต์ออกลูก ปีแรกที่มีลูกค่ะ รู้สึกว่าปีเนี้ยเป็นปีที่ early มาจากงานแล้วมาเจอพันไม้ในสวนที่เราปลูกมาประมาณ 3-4 ปี แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเราอยู่ภาคกลางสุพรรณเนี่ยมันร้อน แล้วมันจะมีลูกไหมเนาะ มันไม่ได้อยู่ทางใต้ ปรากฏว่า ปีนี้ประมาณ3 ปี 3-4 ปีแล้วมันมีลูกอะค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มีเยอะเลยอะค่ะ มีทุกยอดนะคะ นี่ก็ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะซูมไปดูตรงไกลๆ เมื่อกี้เห็น ตอนแรกต้นนี้กะว่าจะมาแต่งให้ เพราะว่ามันยื่นไปข้างรั้ว มันจะไปเบียดรั้ว เราก็กลัวว่าใหญ่แล้วเดี๋ยวจะไปเบียดเพื่อนบ้าน และปรากฏว่าไม่เห็นว่ามันมีลูกเราคงแต่งไม่ได้แล้ว เดี๋ยวลูกมันจะชะงักเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สีสวยซะด้วย มีทุกยอดเลยอะค่ะ ข้างบนมันก็มีอีกอะค่ะ แต่มันสูงเราขึ้นไปไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูต้นข้างล่างข้างล่างนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันเนี้ยที่มีดอกนี่ก็เตรียมที่จะมีลูกตรงนู้นอีกอะค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็มีอะฮะ อยู่ในคูน้ำ เนี่ยค่ะ ต้นมันจะใหญ่แล้วอะค่ะ มันจะมีลำต้นที่เอ็นไปพิงรั้ว แล้วมันก็จะไปอยู่ใกล้ต้นกาแฟนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ากาแฟออกเม็ดยังหลังจากที่มันทิ้งดอกแล้วอะค่ะ แล้วดูสิคะ ว่า เม็ดมะม่วงหิมพานต์มันก็ใหญ่จะไปหงำกับไอ้ต้นกาแฟเรา3ต้น นี่ค่ะ กาแฟก็สลัดดอกกำลังจะแตกตุ่มมีเม็ดนะคะเนี่ยค่ะ กาแฟกำลังจะออกเม็ด นะคะ นี่ค่ะ กาแฟกำลังจะออกเม็ดนะคะ เป็นตุ่มแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะมันสลัดดอกไปแล้วนะคะ กำลังมีตุ่มจะออกเม็ดนะคะ อันนี้คือส่วนที่มันสลัดดอกแล้วมันเหลือขั้วไว้นะกำลังจะกลายเป็นตุ่มเม็ดกาแฟนะคะ เนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แอดจะได้อยู่อย่างพอเพียงไม่ต้องซื้อกินแล้วนะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้ทำงานแล้วอะค่ะ ไม่มีรายได้เดือนละเป็นแสนแล้วเราก็ต้อง ใช้บำนาญจากประกันสังคมนะคะ เดือนละ 4,000 กว่าบาท อยู่ได้ยังไง อยู่ได้แล้วค่ะ เพราะว่า กาแฟเราก็ไม่ต้องซื้อเราคั่ว รับประทานเองดูสิคะ มะม่วงเราก็ออกเต็มเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เรามีผลไม้ตามฤดูกาล เนี่ยค่ะ มะม่วงเราก็ห้อยเต็มเลย นี่ก็เหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเก็บแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวก็ลอก จัดการก่อนเรา เพราะว่าไม่ค่อยทันกระลอกหรอกค่ะ แต่ก็ต้องกระลอกมั่งเรามั่งอะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูมะละกออีกนะคะ เนี่ยค่ะ ที่บอกว่าเราต้องแต่งก็คือเราต้องตัดใช่ไหมคะ ตัดทอนมันลงไปให้เตี้ย และให้มันแตกขึ้นมาใหม่ แล้วเดี๋ยวเราก็ตัดอีก แล้วเง่าตรงนี้มันก็จะใหญ่ พอใหญ่แล้วเวลาเราขุด ที่จะไปปลูกที่ใหม่มันจะแข็งแรง แล้วมันจะโตเร็วอะค่ะ แล้วก็จะสมบูรณ์สำหรับกล้วยที่เราจะไปปลูกที่ใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็มาดูกล้วยแล้วก็มาดูต้นไม้นู่นนี่ก็มาเจอหลายหลายหลายอย่างที่ปีนี้เราจะได้ผลผลิตกินทั้งปี แล้วก็เผอิญว่า คนเช่านาก็โทรมาอีกอะค่ะ ว่าให้ไปที่นาที่เช่าเรา ที่เราจะทำโคกหนองนาแห่งใหม่อะค่ะ เขาบอกว่าเขาจะเกี่ยวข้าวแล้วอะค่ะ ให้เราไปถ่ายทำคลิป เดี๋ยวก็จะได้เงินค่าเช่านาอีกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูมะละกอกันค่ะ นี่ค่ะเผอิญผ่านมาเจอต้นยอ ต้นยอเราก็สวยงามมากเลยเนี่ยเป็นพุ่มอุดมสมบูรณ์มากใบเงามันวาบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ เก็บมะละกอมาได้3ลูกนะคะพอดีว่ามันสุกแล้วก็เลยเก็บมา เนี่ยค่ะ มะละกอก็ยังเหลือลูกให้เราเก็บอีกก็คงอาทิตย์2อาทิตย์นี้ก็หมดแล้วค่ะ ขาดคอแล้วอะค่ะ นู่นนะคะสูงมากทีนี้หลังจากนี้ไปเราก็ต้องไปรอหน้าฝนนะคะถึงจะมีลูกใหม่ ช่วงที่มะละกอหมดเราก็พอดีเลยอะค่ะเราก็มี มะม่วงรับประทานต่ออะค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์สำหรับตำส้มตำเนื้อมันจะแน่นแล้วก็กรอบอะค่ะ เดี๋ยวไปดูพันธุ์ Red Lady นะคะ โอ้ Red Lady โดนกระรอกรับประทานไปแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะแบ่งกันค่ะเดี๋ยวไปดูมอนเบอรี่พันธุ์ดำออสตุรกีนิดนึงนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เม็ดใหญ่มากค่ะดำออสตุรกีสุกพอดีเดี๋ยวจะชิม รสจะจัดนะคะหวานอมเปรี้ยวถ้าเปรียบเหมือนส้มก็ส้มบางมดนะคะ เนี่ยค่ะ ใหญ่เท่านิ้ว เนี่ยค่ะใหญ่เท่านิ้วเลยค่ะ อร่อยค่ะ อันนี้น่าจะอมเปรี้ยวมากนิดนึงเพราะว่ามันไม่ดำ อร่อย ค่ะ ก็ขอจบการชมสวนผลไม้วันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ